มาแล้วมาแล้วนะ เย้ เด็กๆนะคะ เด็กๆมาตกปลานะคะทุกคนตกปลาหน้าหนาว นี่ได้มาแล้ว นี่นะ เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูน้อยคะเรนจังค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ อ่า ไม่ได้เจอกันนานนะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ ในเทศกาลปีใหม่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่นี้นะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คะเรนจังก็ยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็ อ่า จะพาทุกคนนะคะ มา <laughs> เที่ยวทะเลหน้าหนาว อ่า มาชมทะเลหน้าหนาว เพราะว่าเราไปสกีรีสอร์ทมานะ มาบ้านย่าได้ อ่า วันนี้วันที่สามแล้ว อ่า ลืมสายชาร์จแบตเตอรี่ค่ะทุกคน ก็เลยเพิ่งได้ไปซื้อสายชาร์จมานะคะ เออ สวยงามค่ะ น้ำทะเลหน้าหนาว สีคราม สดใส คะเรนจังมาละ คะเรนจังเป็นยังไงคะ เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยมามา <laughs> ต้องไม่เด็ดกะ หนาวทุกคน โอ้ยหนาวจังเลย <laughs> เออ มีบอล มีลูกอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่นะ ที่เห็นตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นี่ก็คืออควาเรียมนะคะ อควาริ อควาเรียมที่นี่สวยมากเลยนะทุกคน เป็นจังไปอยู่กับโอจิซังนะ เป็นจัง เดินขึ้นมาหอบเลยค่ะทุกคน <sighs> นะ มันเป็นทางลง เนี่ย ถนนลาดยาง ถนนลาดยาง ยางพารานะ เป็นถนนยางที่ใช้ยางพาราทำ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ มาที่สกีรีสอร์ทนะ ที่ฮามะดะเนี่ยเขามีลานสกีรีสอร์ทด้วยนะคะทุกคน นี่ หนาว คนก็เยอะนะวันนี้ คนเยอะอยู่ เดี๋ยวกันแจ้ง มาแล้วนะคะทุกคนมาแล้วมาแล้วนะคะ เย้ สกีเด็ดกะฮะสกีเด็ดกะ ฮะเดี๋ยวจ้า โอ้พาเด็กๆมาเล่นสวน <laughs> พาเด็กน้อยมาเล่นสวน สวน เต็มไปด้วยภูเขา สวย สวยค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงาม เราจะกลับบ้านแล้ว ทุกคน วันนี้นะคะ เรามาตกปลานะคะ ที่ทะเลนะ ได้ปลาทู เป็นปลาทูน้อย ปลาทูเล็ก ที่นี่สวย สวยมากเลยนะ แต่มีคนตกปลาด้วยนะคะ มีตกปลาด้วยนะ มนุษย์ตกปลานะคะ มนุษย์ตกปลาก็มาตกปลา เรนจังทำไงเรนจัง เบลเบลเบล บายตอนนี้นะคะ พาเด็กๆนะคะ เด็กๆมาตกปลานะคะทุกคน ตกปลานะนะ ดูเด็กๆทำนะคะ อ่ะ นี่ได้มาแล้ว นี่นะ เย้ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวนะ พาเด็กๆมาถ่ายรูป เด็กน้อยเล่นสนุกใหญ่เลย น้อยกับโอชิซังค่ะ すごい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 。ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็อยู่ที่ที่ไหนคะ <laughs> สนามบินอิวามินะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ มาอยู่บ้านย่า เก้าวันนะคะทุกคน นี่นะ คะเรนจัง คะเรนจัง <laughs> เดี๋ยวเราเอ่อตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็เช็คอินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันค่ะ เลยเด็กน้อย